ลองคิดดูนะคุณขาถ้าเกิดว่าให้เด็กมาดูแลที่โรงหนังมันจะต้องสนุกสนานแน่ๆเลย ถึงเวลาบอกลากันแล้วล่ะแม่ขาพ่อขายังไม่ไปก็คิดถึงซะแล้วสิคะเนี่ยไม่เอาน่าลูกรักดูแลที่นี่แทนพ่อกับแม่ด้วยนะระวังตัวให้ดีเถอะพนักงานทั้งหลายเอ้ยงานเข้าแล้วสิพวกเราเรายกเลิกทริปนี้ดีไหมเนาะสายไปแล้วล่ะผู้จัดการตัวน้อยๆเขายึดครองออฟฟิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เริ่มวันแรกกับหัวหน้าคนใหม่ทุกๆอย่างก็เป็นไปตามปกติโอ้แย่แล้วสิเธอมาโน่นแล้วไงเข้มงวดสุดๆเลยอะเฮ้ยเราน่าจะรอดกันแล้วนะโอ้
Uh-huh.
หืม
แอบบี้มาแล้วแล้วเธอก็ดูโกรธมากๆอีกด้วยทำไมชุดพนักงานดูน่าเบื่อขนาดนี้ล่ะคะ
อือฮึ
เราจะต้องเปลี่ยนลุคใหม่กันเดี๋ยวนี้เลยค่ะชุดเจ้าหญิงกับชุดเจ้าชายอย่างนั้นเหรอชุดบ้าบออะไรกันล่ะเนี่ยอ๋อว้าวยังกับพนักงานมีทางเลือกอะเนาะโอ้เจ๋งเป้งอย่างน้อยๆก็ทำให้บอสตัวน้อยๆมีความสุขแล้วนะเนาะ น่าอายขายขี้หน้าชะมัดเลย มีคนไปดูหนังเพื่อที่จะได้กินป๊อปคอร์นอย่างเดียวด้วยเหรอรับเป็นรสชีสดีไหมครับหรือว่าเป็นเบคอนดีล่ะครับ
Uh-huh.
อ๋อไม่ครับคุณจะต้องชอบรสคาราเมลแน่นอนครับงั้นก็เอาถังใหญ่ๆไปเลยนะว้าวมืออาชีพจริงๆเขารู้วิธีเอาใจลูกค้าเป็นอย่างดีเลยเว้นแต่แอบบี้ เบื่อป๊อปคอร์นเดิมๆพวกนี้เต็มทีแล้วอะได้เวลาคิดค้นรสใหม่ขึ้นมาแล้วล่ะ
หืม
เชฟยืนประจำที่แล้วก็เริ่มการทดลองถ้าลองผสมของที่ไม่เข้ากันดูล่ะ อร่อยและก็ดูแปลกใหม่สุดๆอีกด้วยเหลือก็แค่เติมวิปครีมลงไป อู้เจ้า
อือฮึ
ว้าวป๊อปคอร์นแบบใหม่เลยเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าผู้ชมก็เบื่อป๊อปคอร์นแบบเดิมๆเหมือนกันนะเนี่ยอู้น่ากินชะมัดเลยอู้เก่งจริงๆเลยเรา เย้มีเวลาว่างกันแล้วไมเคิลและจัสตินกำลังหาเวลาทำอะไรสนุกๆเท่าที่จะทำได้แต่เดี๋ยวก่อนคนพวกนี้ใครกันเนี่ยขอโทษนะครับคุณเข้าไปไม่ได้ครับหยุดครับเฮ้นี่ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่นะแล้วนี่ก็เพื่อนของฉันโอเค
Uh-huh.
พวกเขาจะมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้โอเคเข้าใจกันแล้วบอ โอ้โอหนังเรื่องนี้ดังสุดๆเลยนะเกือบไม่มีที่นั่งเหลือเลยล่ะแต่นั่นมันไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวแอบบี้จัดการเองจ้าขอความกรุณาลูกค้าทุกๆท่านออกไปจากโรงหนังทีค่ะหมายความว่ายังไงกันอะอย่ามาบังจอสิเด็กๆว้าวก็ได้จะเอาแบบนี้กันใช่ไหมคะฉันไม่ใช่เด็กน้อยแล้วฉันก็เป็นผู้จัดการของที่นี่ด้วยเข้าใจ <laughs> มันจะต้องแบบนี้สิมีแค่แอบบี้กับเพื่อนๆเท่านั้น เรื่องนี้สนุกที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูเลยล่ะ ผู้จัดการโรงหนังก็ไปดูหนังกับเขาด้วยเหมือนกันนะแต่มองไม่เห็นจอเลยนะสิมีคนตัวยักษ์เยอะแยะแต่ไปหมดมองอะไรไม่เห็นเลยพอกันทีไมเคิลไมเคิลจัสตินจัสตินช่วยฉันด้วยฉันอยากจะดูหนังอะ ครับได้เลยครับ
Uh-huh.
แบบนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับที่นั่งระดับ VIP เชียวนะครับเนี่ย คนทั่วไปไม่มีทางได้อย่างนี้แน่ๆแค่นี้คุณขาส่งป๊อปคอร์นมาให้เราหน่อยได้ปะ
หืม
เฮ้ยแบบนี้สิเจ๋วๆ เป็นไปไม่ได้ผู้จัดการทำตัวตามปกติ อุ๊บอุ๊ยอะไรกันอะทำไมถึงได้หล่อเหลาแบบนี้กันล่ะต้องตามไปดูหน่อยแล้วล่ะ เขามองไม่เห็นเราแน่ๆเลย โอ้ไม่นะทำไมจะต้องมากับผู้หญิงด้วยนะ ยายหนูจ๋าเขาจะต้องเป็นของฉันจ้ะขอป๊อปคอร์น2ที่ครับถังใหญ่ๆเลยค่ะของคุณส่วนแก้วเล็กๆนี้ก็ของเธอจ้ะดูหนังให้สนุกนะคะโอ้โหบริการแบบไหนกันคะเนี่ย
อือฮึ หืม
ขอพบผู้จัดการด่วนจีเลยค่ะ โถไม่เอานะกินของผมสิครับตรวจพบคนแอบชอบแล้ว1อัตรา ผู้จัดการก็อยู่ในโรงหนังนี่ด้วยแอบบี้ไม่มีทางยอมแพ้แพ้พักพวกมีใครบางคนต้องออกไปจากโรงหนังนี้ซะแล้วล่ะอย่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงอุ๊อยเอ้ว่าไงจ้ารูปหล่อไม่นะแฟนของฉันหายไปไหนรับไม่ได้ที่สุดเลยอ่ะ ฉันก็เห็นด้วยภารกิจล้มเหลวไหมเพนผ้า หนังสยองขวัญคืองานใหญ่เสมอโอ้ยนั่นน่ากลัวชะมัดเลยนี่เป็นเวลาที่เหมาะเหม็งในการแกล้งคนนี่แบ ซอมบี้ ผู้ชมกระเจิดกระเจิงกันหมดแล้วอู้เจ๋งๆทีนี้ฉันก็จะได้ดูหนังสนุกๆคนเดียวสักที ไม่จะน่ากลัวซะเลย คุณพระคุณเจ้า วันวันหนึ่งของผู้จัดการโรงหนังต้องทำอะไรบ้างนะเขาอาจจะนั่งกินป๊อปคอร์นตลอดเวลาเลยก็ได้นะโอ้มีแขกมานี่ฉันจะต้องทำเป็นจริงเป็นจังหน่อยแล้วมีอะไรให้ช่วยเหรอคะมีข่าวดีครับมีหนังเรื่องใหม่กำลังจะเข้าโรงครับแต่ว่าเราจะต้องเลือกโปสเตอร์หนังที่สวยที่สุดก่อนครับอันนี้ดีไหมครับไม่ค่ะมีแบบอื่นอีกไหมคะโอ้โธ่อันนี้ยิ่งแล้วไปใหญ่เลยค่ะงั้นแบบนี้จะต้องผ่านแน่ๆครับแบบนี้ละค่ะแจ๋วแต่เจ้านายก็มีไอเดียมาเสมอนี่ไงคะโปสเตอร์ของฉันสวยกว่าเยอะเลยจะใช้รูปวาดเด็กๆแทนโปสเตอร์หนังของจริงอย่างนั้นล่ะครับไม่มีทางไมเคิลไปกันเถอะไมเคิล
อือฮึ
เนิร์ดชะมัดเลยพวกเขาจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับศิลปะ เวลาเป็นเงินเป็นทองไมเคิลจัสตินเงินเดือนออกแล้วเย้ได้สักทีใช่แล้วล่ะนี่แหละเวลาโปรดของฉันเลยขอบคุณที่ทำงานหนักมาตลอดนะคะอุ้ยน่ารักกันจริงๆเลยจะได้เงินเดือนเท่าไหร่กันนะเออะไรกันเนี่ยเศษกระดาษอย่างนั้นเหรอเงินของเราอยู่ที่ไหนเฮ้เจ้านายเราจะต้องคุยกันหน่อยแล้วนะครับแต่เจ้านายนั้นไม่ได้สนปี่สนขลุ่ยเธอจ่ายโบนัสก้อนโตให้พนักงานที่ทำงานหนักที่สุดแล้วก็เป็นเงินจริงๆซะด้วยคุณหมีคุณทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่าการยืนรอเข้าห้องน้ำอีกแล้วล่ะจะมีคนออกมาแล้วจะมีคนออกมาแล้ว ตอนนี้จะต้องมีคนออกมาแน่ๆโอ้ยตายสิเว้ย แอบบี้เกือบจะหมดหวังแล้วอ่ะโอ้ยออกมาได้สักทีนะคะคุณถึงตาเราแล้วไม่มีทางจ้ะเด็กน้อยให้ผู้ใหญ่เขาก่อนนะ เฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยอ๋อ ดูเหมือนว่าผู้จัดการจะคิดอะไรดีๆออกแล้วสิ ตอนนี้เราก็มีห้องน้ำสำหรับเด็กแล้ว เรียบร้อย เอานี่มันอะไรกันครับเนี่ยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเจตินนายเห็นป้ายนี้หรือยังแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเน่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 ไม่ต้องห่วงกันหรอกนะฉันแก้ปัญหาไว้ให้ผู้ชายแล้วเหมือนกันนี่ถึงจะดูเด็กไปหน่อยแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันล่ะนะใช่ปะล่ะ อู้หนังเริ่มขึ้นแล้วเรื่องนี้ฉายมาตั้งแต่2 อาทิตย์แล้วนะดูมาเป็นร้อยๆรอบแล้วล่ะ น่าเบื่อชะมัดเลยเอ้ยพอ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 กันทีเอารีโมทมาเดี๋ยวนี้
หืม
ได้เวลาดูอะไรใหม่ๆกันแล้วล่ะ
หืม
อู้การ์ตูนนี่เอ้านี่กดอะไรขึ้นเหรอกลับไปเรื่องเดิมเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคนเงียบค่ะหนูคือผู้จัดการของที่นี่ ว้าวตอนนี้ทุกๆคนก็เบื่อกันหมดยกเว้นแอบบี้เฮ้นี่คุณขาอย่าเพิ่งนอนกันสิคะเอารีโมทไปคนละอันเลยนี่คือมิติใหม่ของโรงหนัง ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกๆคนจะมีความสุขแล้วสินะเย้ เกือบจะทุกๆคนนะ มีเหตุผลที่ต้องมีรปภ.อยู่หน้าโรงหนังเสมอขอดูตั๋วด้วยครับเชิญด้านในเลยครับแอบบี้คุณเข้าไปไม่ได้นะครับอายุยังไม่ถึงน่ะอ้าวนี่เลือกปฏิบัติอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะเดี๋ยวนี่ฉันเป็นผู้จัดการนะจำบ่ได้ติแล้วฉันก็จะตั้งกฎใหม่ขึ้นมาด้วยเข้าได้เฉพาะเด็กเท่านั้นนี่ครับงั้นก็เชิญเข้าไปได้เลยครับ ส่วนผู้ใหญ่นั้นเข้าไปไม่ได้ครับเข้าได้เฉพาะเด็กครับนี่คือกฎหมายของเราครับส่วนคุณหนูเข้าไปได้เลยครับเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงผมทำอะไรไม่ได้ครับมันคือคำสั่งของเจ้านายคนใหม่ครับ เฮ้นี่หญิงตั้งครรภ์ดูหนังไม่ได้นะ ลาก่อยนะจ๊ะบ๊ายบายโอ้ยอารมณ์ของเจ้านายพร้อมที่จะระเบิดตุ้มออกมาเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบลงสักที
หืม
เอ๊นี่กี่โมงกี่ยามแล้วนะได้เวลาปาร์ตี้โอ้ยแย่แล้วสิโรงหนังรับมือกับแอบบี้และเพื่อนๆไม่ได้แน่กรุณาเงียบด้วยครับแต่เด็กๆไม่ยอมฟังเอาซะเลยเฮ้นี่จะเอาป๊อปคอร์นไปหมดไม่ได้นะโว้โว้ใจเย็นก่อนจัสตินนั่นเด็กน้อยนะอู้โปสเตอร์หนังนี่แล้วฉันก็พกปากกามาด้วยอย่านะอย่าทำอะไรลาพันเซลครับทำไมล่ะคะโอ้ยไอเด็กพวกนี้นี่นายจะต้องจับตาดูพวกเขาเอาไว้ให้ดีๆนะแล้วก็เตรียมไม้ถูพื้นเอาไว้ให้พร้อมโอ้โอ้พวกเขามีแผนการใหม่แล้วอ่ะอุ้ยไอพวกเด็กบ้าจัสตินกับไมเคิลผู้น่าสงสารแม้แต่ลูกค้าขี้วีนก็ยังไม่เคยทำกับพวกเขาแบบนี้เลยโรงหนังกำลังปั่นป่วนและเด็กๆก็กำลังสนุกสนานกันยกใหญ่แต่ก็สนุกได้ไม่นานมากนักหรอกคุณพ่อกับคุณแม่กลับมากระทันหันลูกรักมาเดี๋ยวนี้เลยนะเราจะต้องทำความสะอาดสะอ้านโรงหนังทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ดูเหมือนจะสนุกน่าดูสินะโอ้โอ้ขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจครับเจ้าตีนอ๋อแปะมือหน่อย คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราได้เลยนะว่าหนังเรื่องโปรดของคุณคือเรื่องอะไรกันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานเกี่ยวกับโรงหนังจากช่องตุ้มตุ้มสลักยังไงล่ะ